ครับผมคลิปนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะครับมาขึ้นยิงปลาชะโดนะครับ นี่ครับปลาชะโดกับปลาช่อนนะครับขึ้นตรงนี้ครับนี่ครับตรงปลายกระบอกปืนของเรานะครับนี่ครับ ก็มันก็จะเป็น วังอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้จะเป็นฝั่งที่น้ำตื้นๆตรงไม้ไผ่นะครับที่เราจะยิงนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นนะครับแต่ว่ายิงไม่ทันนะครับตรงไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวต้องรออีกรอมขึ้นอีกสักพักนะผมนี่ครับก็ เดี๋ยวถ้าเห็นตัวยังไงเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มากับตัวนี้ครับเจ้า ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training นะครับผมเนี่ยครับให้ดูนะครับตัวปืนถือมือเดียวได้นะครับก็หนักนิดนึงนะผมเนี่ยครับ กับกล้องตัวนี้นะผม Vector Optic นะครับผม Matis สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะครับก็มีคนถามกันเข้ามาเต็มเลยนะผมสำหรับกล้องตัวนี้ครับ ก็ใช้ดีครับกล้องตัวนี้ครับตั้งแต่ผมยิงมายังไม่เคยเคลื่อนนะครับนี่ครับใช้มาสองปีแล้วกล้องตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ อ่าสามพันกว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับให้ดูนะครับ เป็นของพี่น้ำอิงนะครับสามขีดเก้าคูณสี่สิบ ติดกับปืน ลูกกด ซี แซด สี่ห้าเจ็ด Training นะครับ สิบสองเกลียวนะครับตัวนี้ครับ ลำกล้องยี่สิบสี่นิ้ว นะครับผมนี่ครับก็ จะพามายิงปลานะครับหมายนี้นะครับนี่ครับให้ดูนะครับหมายของเรา นี่ครับหมายนี้นะครับ รอติดตามเลยนะครับว่าคลิปนี้ครับจะมีตัวไหมนะครับนี่ครับแต่ว่าก็ ก็ถือว่าหมายสวยนะครับตรงนี้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ เจอนะครับ เจอปลาชะโดขึ้นนะครับผมประมาณ ไซส์ประมาณ สามสี่ โลนะครับตัวใหญ่มากครับตัวนี้ครับนี่ครับ ก็ยิงไม่ทันนะผมเนี่ยครับมันก็ไม่ค่อยแดดนะวันนี้ครับจะให้ดูนะครับท้องฟ้า นี่ครับท้องฟ้าไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ มาลองนั่งดูนะเผื่อเจอนะผมเนี่ยให้ดูนะครับตรงวังตรงนี้ครับมันจะจะมีตรงที่น้ำเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงไม้ไผ่นะครับกลางจอนะผมเนี่ย เราก็จะยิง ตรงนี้ก็ขึ้นนะครับเนี่ยตรงนี้ครับตรงปลายปืนผมเนี่ยแถวๆนี้ครับข้างๆฝั่งครับ ก็จะเป็นพวก ปลาชะโดกับปลาช่อนครับแล้วก็ปลานิลนะครับขึ้นเดี๋ยว มารอลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับ เนี่ยครับ สำหรับตัวปืนนะครับนี่ครับก็จะให้ดูนะครับให้ดูนี่ครับตัวปืนของผมนะครับ เทรนนิ่ง ตัวนี้เป็นปืนโครงการนะผม นี่ครับ ตอนนั้นผมซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับบวกค่าโอนอีกห้าร้อยแต่ทุกวันนี้นะผมไปดูราคานะครับอันนี้คือราคาประชาชนนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับตอนนี้นะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับราคาประชาชนนะผมก็ ต่างกันมากนะครับตอนนั้นผมซื้ออ่าสองหมื่นหกพัน อ่านะครับก็ถือว่าราคาต่างนะครับตัวนี้ครับถูกสุดในรุ่นอ่าของ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับตัวเทนนิ่งครับเป็นตัวที่ถูกสุดแล้วนะผมเนี่ย ก็ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ เข้าไป ขอใบปสามอยู่ที่อำเภอท่านอยู่นะครับหรือถ้าตรงไหนที่ขอยากจริงนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับ ถ้าตรงไหนที่ขอยากจริงๆนะครับ ค่าน้ำชาเลยครับผมค่าน้ำชานะครับทุกที่นะครับมีค่าน้ำชานะครับ แทบจะทุกที่นะครับ นะครับผมต้องพูดแบบนี้เลยว่าแทบจะทุกที่นะครับมีค่าน้ำชานะครับ สำหรับปืนจุดสองสองนะครับ ขอยากมากๆนะครับสองสองผมจะบอกให้นะครับ ถ้าบางพื้นที่ที่ติดเขตอุทยานนะครับ ขอไม่ได้เลยนะผม เนี่ยครับเหมือนที่ที่ผมอยู่นะครับ ที่ผมย้ายมาอยู่ อีกที่หนึ่งนะครับ ติดเขตอุทยานนะครับ ผมขอไม่ได้นะครับนี่ครับ ขนาดขอเป็นปืนโครงการยังไม่ได้นะครับ ขอยากมากนะครับ ก็ต้องลองไปขอใหม่ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับมา นั่งดูนะครับ ซุ่มดูนะครับ หมายนี้นะครับ แต่ตรงกลาง ถึงเจอก็ยิงไม่ได้นะเพราะว่าน้ำลึกนะครับลึกมาก ยิงแล้วเสียดายนะครับงมขึ้นไม่ได้นะครับนี่ครับ ตรงกิ่งไม้ตรงกลางจอนั้นก็สามารถยิงได้นะครับ ตรงขอบฝั่งนะครับ นี่ครับ ก็รอดูต่อไปนะครับ ว่าจะมีตัวไหมครับ เนี่ยครับก็พอ มานั่งดูบรรยากาศนะครับผมถ้าไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ ถ้าไม่เจอตัวนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงผมก็จะ ถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยถ่ายด้วยยิงด้วยนะครับ ก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวเวลายิงกล้องขออนุญาตนะครับผมต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ่ายมือเดียวนะครับ ไม่ใช่กล้องติดหมวกติดหัวนะครับ ก็เลยเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับผม ก็เวลาถ่ายก็ เวลายิงนะครับ น่าจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเวลา ตอนลงไปมุดก็น่าจะเห็นนะผมเนี่ยก็นั่งดูอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็จะเป็นวังตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ อยากสอบถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะผม นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้หมดเลยนะผมนี่ครับ แล้วสำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปหน้า คลิปหน้ารอดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปซุ่มยิงกระรอกนะผมกระรอกแดงนะครับ กระรอกแดงผมจะกล้วยไปล่อไว้นะครับ ก็คือ เอากล้วยนะไปผูกไว้นะผมนี่ครับ แล้วก็ไปซุ่มยิงนะครับ คลิปหน้า แต่คลิปนี้ก็นั่ง ชมบรรยากาศไปนะครับผมนะครับ นั่งพูดไปเรื่อยนะครับ ก็รอดูนะครับว่า จะขึ้นไหมนะครับปลาชะโดนะผมนี่ครับ ถ้าขึ้นก็จะยิงเลยนะครับ เนี่ยครับตรงที่มันจะขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงปลายไม้ไผ่ของผมนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่หมายประจำนะครับ ตรงนี้เพิ่งเพิ่งมาครับครั้งแรก ครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยว ว่างๆนะผมก็จะเอาพวก ไม้ไผ่หรือว่าตัดต้นไผ่นะครับ ลงไว้ตรงกลางจอนะครับ ให้มันเข้ามาอยู่นะครับ พวกปลาช่อนปลาชะโดนะครับนี่ครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับผม เนี่ยครับนั่งชมบรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศก็เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ที่ผมขึ้นมานั่งนะครับ ไม่มีมดแดงนะครับ ต้นขี้เหล็กต้นนี้ครับ นู่นนะครับ ลึกมากครับ ไกลมากนะครับสำหรับอ่าคลองตัวนี้นะครับ ไกลมาก นู่นครับ ยาวไปสุดนู่นนะครับ หมายนี้ถือว่าเด็ดนะครับผม ถ้ามาขึ้นยิงปลานะครับ แต่ว่าวันนี้ดูอากาศนะครับ อากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะผม ก็ นั่งดูไปนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวส่องให้ดูตัวกล้องนะครับ ก็เป็นเส้นเล็งแบบขีดเดียวนะครับ ธรรมดานะครับ เนี่ยครับ เป็นเส้นเล็งแบบนี้นะผม เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นมาติสนะผม Vector Optics มาติส สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะครับ เนี่ยตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคลื่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับ เคยมีคลิปฝรั่งนะครับ เอาตัวนี้ไปยิงกับ ห้าจุดห้าหก นะครับ ก็ใช้ดีนะผมยังไม่เคลื่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ยิ่งมาติดกับปืนจุดสองสองนะครับ ไม่มีแรง recoil นะครับ ยังไงก็ไม่เคลื่อนนะครับ ถ้าขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นขาต่ำนะครับตัวนี้ ก็ โอเคนะครับ ยิงได้สบายนะครับตัวนี้นะครับ ระยะ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะครับ ได้ตัวนะครับ แต่ว่าต้องตั้งกล้องไว้ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะผม อันนี้ผมแนะนำแล้วสายล่านะครับ ผมแนะนำแล้ว ให้ตั้งกล้องไว้ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ซึ่งครั้งแรกนะผมตั้ง ห้าสิบ เมตรนะครับ ยิงยังไงก็โดนนะครับ ยิง ห้าสิบ เมตรขึ้นไปจนถึง แปดสิบ เมตรก็โดน หรือจาก ห้าสิบ เมตรลงมาถึง สามสิบ เมตรก็โดนครับ เล็ง X อย่างเดียวนะครับผม เนี่ยครับ โดนทุกช็อตนะครับผม แต่ว่าพอผมมาตั้งเป็น ยี่สิบห้า เมตร พอยิงขึ้นไปหน่อยๆก็ไม่ค่อยจะโดนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าที่ตั้งไว้ใกล้ๆว่าเอาไว้ยิงปลานะครับ ยิงปลาช่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยิงไกลด้วยนะครับ นี่ครับ ก็นั่งโม้ไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้รอดูปลาขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะผม นี่ครับ หมายของเรา กับเจ้าเทนนิ่ง สิบสอง เกลียวนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับตัวปืนนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูฝั่งนู้นนะครับนี่ครับ ส่องผ่านกล้องนะครับนี่ครับ เส้นเล็งก็จะประมาณนี้นะผมนี่ครับ ตัวนี้ก็ซูมไว้ที่อ่าเลขสามนะครับ มันปรับได้สามขีดเก้าคือมันจะเริ่มตั้งแต่เลขสามถึงเลขเก้านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้ชำนาญนะครับเนี่ยครับ เนี่ยก็หมุนมาที่เลขสามนะครับ เนี่ยจุด เนี่ยขาวๆนะครับ มีอยู่เก้าเท่านะครับ ก็ปรับไว้แค่เลขสามนะครับ เวลายิงใกล้ๆนะครับ เวลายิงไกลๆก็ปรับไปที่เลขหกเลขเจ็ดนะครับเนี่ย มีฝากระดกเรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยว นั่งรอดูนะครับ ครับผมผมก็นั่งรอนานนะครับ เป็นชั่วโมงครับ ก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับ ยังไม่เจอขึ้นสักตัวนะครับเนี่ยเพราะว่า ดูว่าฝนมันจะตกนะผมเนี่ย บรรยากาศมันครึ้มเกินนะครับ มันปลาไม่ขึ้นหัวนะผมเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่เจอตัวนะครับ ก็ พามาดูบรรยากาศกันนะครับ เนี่ย ไม่ขึ้นนะครับปลาไม่ขึ้น ขึ้นครั้งเดียวนะครับหายเลยนะผมเนี่ยครับ ปลาไม่ขึ้นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับสายล่านะผม หรือว่าวิธีการทำกับดักใครที่ชอบเดินป่านะครับ ชอบ ยิงนกตกปลานะครับ วิถีอีสานบ้านๆนะครับ นี่ครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะผมเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่ ติดตามกันมาตลอดนะครับสำหรับช่องบ่าวลาวใต้อีสานอินดี้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมเนี่ยครับ